โอเค อันนี้ไม่แพงนะครับ 1,000 กว่าบาทซื้อมา ผมก็อยากจะลองใช้ดูนะครับ จริงๆก็ใช้พวก เลื่อย ในกล่องนะครับ เปิดมาก็จะเจออย่างนี้นะครับทุกท่าน ตัวกล่อง ผมแรงก็น่าจะเอาเรื่องสิ่ง นี่นะครับ ดึงแล้วตัวนี้ก็จะมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้อยเสียใส่นี้โอเคมาครับเพื่อนๆถึงวิธีประกอบเครื่อง อันดับแรกก็ให้ใส่นะครับ ไม้ไอตัว โอเค หลังจากที่เราใส่เพื่อนๆมาดูนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัว การกินไม้เสร็จนะครับนี่ครับขันให้ตึงๆมือเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่บาร์นะครับ บาร์โซ่ นะครับที่แถมมานะครับ ดูนะครับใส่เข้าไปในล็อกก็อย่างนี้นะครับ เนี่ยให้มาชนกับไอตัว ลานมอเตอร์ตัวนี้นะครับนี่นะครับ โอเค ใส่บาร์โซ่เสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆเราก็จะใส่โซ่แต่ว่ามีทริคอยู่นิดนึงนะครับ ให้หันตามรูปเลยนะครับถ้าเทียบง่ายๆถ้าผมจะเอาด้านที่ผมใส่ผิด ให้ทุกท่านดูก่อนนะครับ สมมติว่าผมจะใส่ด้านนี้ ตรงไหมครับเพื่อนๆตรงไหม ตรงกับที่เขาบอกไหม ไม่เหมือนนะครับแสดงว่าด้านนี้ ไม่ใช่นะครับ กลับอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ล่ะ เหมือนไหม นี่นะครับด้านนี้ใช่นะครับ เมื่อกี้โซ่หย่อนนะครับทุกท่าน ขันออกหย่อนนะครับ นี่นะครับท่านเห็นไหมครับโซ่หย่อนเดี๋ยวผมจะปรับให้ตึงนะครับ ตัวนี้ผมใส่แล้วแต่ยังไม่ต้องขันให้ตึงมากเดี๋ยวโซ่ท่านจะปรับไม่ได้ นี่นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามโซ่ก็จะเริ่มตึงเข้านะครับ ต้องระวังมือด้วยนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ต้องใส่ถุงมือนะครับนี่เริ่มตึงแล้วเห็นไหมครับทุกท่านนี่ นะครับ เริ่มตึงแล้วเอาพอตึงๆพอนะครับไม่ต้องตึงมาก โอเค เป๊ะ พอแน่นปุ๊บท่านปรับโซ่เสร็จท่านก็ใช้บล็อกนะครับเดี๋ยวนี้นะครับล็อกตัวนี้ให้แน่น นี่นะครับ อันนี้ล็อกแน่นได้เลยนะครับ โซ่ท่านเริ่มตึงแล้ว ถ้าท่านยังไม่พอใจท่านก็หมุนโซ่อีกนิดนึง ขอตึงโซ่อีกนิดนึงนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ โอเค ตึ๊ะ เป๊ะนะครับ คลายนิดนึง โอเค ประกอบเสร็จทุกท่านก็จะได้อย่างนี้นะครับ เลื่อยยนต์นะครับยี่ห้อดราก้อนไฟ หนึ่งแรงนะครับ ไม่ถึงหนึ่งแรงหรอก นะครับได้เป็นทรงนี้ นี่นะครับใส่ฝาครอบไปแล้วเมื่อกี้ผมก็ทำคลิปประกอบให้ดูแล้ว นี่นะครับ ลองดูครับ1,000 กว่าบาท ซื้อตอน 12 12 11 11 10 10ถูกนะครับทุกท่านนี่บาร์ผมถอดบาร์ให้ดู นี่นะครับ บาร์ก็จะเป็นอย่างนี้ 11.5 นิ้วนะครับบาร์ ใช้ได้งานไม่หนักมากผมว่าประจำไร่ประจำสวนประจำบ้านไว้ โอเคมีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วไม่มี สวัสดีครับ